เราต้องประเมินทรัพย์อย่างไรบ้างในการทำระบบ ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า สวัสดีครับ วันนี้มานำความรู้มาฝากนะครับ ก็ตามข้อกำหนด ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ในข้อกำหนดที่ หกจุดหก เรื่อง การใช้บริการจากภายนอกนะครับ หลายๆท่านลืมทำในการประเมินผู้ใช้บริการจากหน่วยงานภายนอกนะครับ ลืมทำในข้อนี้อาจจะโดนคาได้นะครับ เราประเมินผู้ใช้บริการภายนอกอะไรบ้างนะครับ วันนี้ขอยกตัวอย่างเช่น เราใช้บริการสอบเทียบนะครับ เราต้องประเมินหน่วยงานที่ส่งเครื่องมือไปสอบเทียบด้วย สอง เราซื้อเครื่องมือทุกอย่างมาเข้าห้องปฏิบัติการ เราต้องประเมิน ผู้ขายผู้ให้บริการในการซื้อเครื่องมือด้วยนะครับ สาม การประเมิน ห้องปฏิบัติการที่เราเข้าร่วม Interlab เราต้องมีการประเมินด้วยนะครับ เวลาเราเปรียบเทียบผลระหว่างห้องแลบกับห้องแลบต้องมีการประเมินผู้ใช้บริการจากภายนอกด้วยนะครับนะครับ ตลอดจนถ้าเรามีการจ้าง auditor จากหน่วยงานภายนอกนะครับ มา internal ภายในของเราเอง เราต้องประเมินเขาด้วยนะครับถ้าคุณขาดอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ คุณอาจจะโดนคาจากหน่วยงานที่มาตรวจท่านได้นะครับ ว่าคุณไม่มีการประเมินผู้ใช้บริการจากหน่วยงานภายนอกนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากสำหรับผู้สนใจทางด้านมาตรวิทยาและระบบคุณภาพนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามทุกๆช่องทางให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ